สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน สวัสดีค่ะมือกล้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวปกติต้องไลฟ์สดได้จังมานั่งสลออยู่จังซี่ อันนี้สิอัดคลิป สิอัดคลิปบ่แม่นไลฟ์สด
อัด อัด อัดคลิปก็ให้เว้านำแหน่ ให้มีส่วนร่วม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
<laughs>
จะแม่นลาวบ่ยอมห่างอีหลีเด้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
มันติดเลยเดะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
<laughs>
โตบ่ได้ติดกัน
เป็นยาเสพติดแล้วเดะ
เดี๋ยว สาวน้ำยืนไปน้ำยืนเฮาก็มาพี่น้องกลับมาเดิกแหน่
<laughs>
ในช่วงนั้นก็เบิ่งเพิ่น ก็เบิ่งทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพิ่นไลฟ์สด
เพิ่นไลฟ์สดมื้อนี้มีปฐมนิเทศ
เนาะ
เบิ่งแหน่บ่ได้เบิ่งแหน่พี่น้อง อันสัญญาณมันบ่ดีขับรถเดินทางไป
โอ้ขับรถไปนำก็เบิ่งไปนำแม่นบ่
น้ำยืนแม่นเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ ก็จนเพิ่นแล้วเสร็จสิ้นเนาะ เพิ่นปฐมนิเทศแม่นบ่มื้อนี้อยู่โดม ก็มีทั้งศิลปิน
เก่าใหม่
ใหม่เก่า
เออ
แดนเซอร์
แดนเซอร์แม่น
เก่าใหม่ <laughs> ตลกเด้
ตลก
เออ ตลกยายปวงก็
ตลกก็
ลาลงแล้วเด้
แม่นบ่
แม่นบ่ ตลกยายปวงก็ลาลงแล้ว
เหลือ
แล้วบอสโจก่อนหน้านี้ว่า ประกาศรับสมัครตลก
ประกาศ ตลก 3 คนแม่นบ่
3 คนแม่นบ่
เออ แม่น ๆ ๆ
หลายคนก็บอกว่าแล้วยายเว่อร์ล่ะ
อืม
ยายเว่อร์ลาวโดนใบเหลืองแม่นบ่ตอนนั้น ลาวลาจนล่วง เออ พี่น้อง
ลา
เหตุคือ
แล้วก็ลวงแม่นบ่
ลาวลาจนล่วง พี่น้องจากลาเป็นล่วง เออ นะ
<laughs>
ยายเว่อร์น่ะ
ติดต่อก็บ่ได้แม่นบ่ตอนนั้น
เออ
เออ
ก็ด้วยสาเหตุว่าลาวลาล่วงนี่ล่ะเนาะ
อืม
เออ ก็
ถูก
เพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยงอย่างสำหรับคนอื่น
ถูกหัวหน้าชักใบเหลืองให้เลย <laughs>
<laughs> ลาก็ให้เป็นลา เออ มื้อก็ให้เป็นมื้อ สองมื้อก็ให้เป็นสองมื้อ ซั่นตั่วยายเว่อร์แม่นบ่แต่นี่ลาวลาล่วงพี่น้อง
เออ
เออ
ลาก็ช่วงนั้นก็โอ้
ค่ะ
ผู้ใดก็เป็นห่วงเนาะ
โอ้ยเนาะ
ขนาดสาวน้ำยืนก็ยังถามหาน่ะ
ก็ถามหาว่ายายเว่อร์ลาวไปไสว่าซั่น
อืม
ผู้ใดก็ตอบว่าบ่ฮู้ ลาวดีดโตออกจากกลุ่มเด้ว่าซั่น ถามผู้ใดก็ได้พระเอกนางเอกหั้นนะ
เออ
อันถามกันนั่น
<chuckles>
จักว่าซั่น จักลาวไปไสติดต่อก็บ่ได้ ลาวดีดเจ้าของออกจากกลุ่มเด้ว่าซั่น
ใครก็ให้คำตอบไม่ได้เนาะช่วงนั้นเนาะ
ก็จนบอสโจมาเว้าว่า เออ เพิ่นลาล่วง พอลาล่วงมันก็เสียงานแม่นบ่
เสียงานบัดตานี้
หมู่ก็ไปต่อบ่ได้
เออ
สังเกตบ่ตลกก็บ่ได้เล่นมาเลยเด้พี่น้อง ตั้งแต่ยายเว่อร์บ่อยู่แม่นบ่
แม่น
ก็พอดีประจวบเหมาะว่า เออ ลงภาคกลางเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต ก็เลยบ่เล่นก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่เป็นหยัง แต่ว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็คือก่อนที่จะถูกใบเหลืองนั่น
ใบเหลืองบ่แม่นใบหลวง <laughs>
เพิ่นไป เพิ่นนำไปแม่นบ่ฮึ อยู่ไสฮึมื้อนั้น เพิ่นนำไป
เพิ่นไปอยู่พู้นล่ะทางสมุทรปราการพู้น
เออ แล้วบอสก็เลยได้เว้ากันแม่นบ่มื้อนั้น
แม่น ก็เลย
ชักใบเหลือง <laughs>
ถ้าเป็
<chuckles> ฉับเลย
นฟุตบอลก็เลย เขาเอิ้นว่า เชื่อว่าพักงานสักเดือนหนึ่ง หรือว่าถ้าเป็นทางฟุตบอลก็อาจจะบอกว่า โดนใบเหลืองคาดโทษก็ว่ากันไปแล้วแต่สิว่า
อืม ให้ปรับปรุงตัว
ก็แม่น ก็คือให้เราไปพิจารณาเจ้าของ
<chuckles>
เป็นหยังลาเนี่ย
เออ
ลาก็ลาติล่ะแม่นบ่
อืม
ก็อย่าลวงติล่ะจั่งซี้นะ <laughs> หรือด้วยเหตุผลอันใดก็ให้เราไปทบทวนซะเถาะ
เออ
1 เดือนน่ะเนาะ ยายเว่อร์ไปน่ะ หลายคนก็คิดฮอด ถามมาพี่น้องสาวน้ำยืนตอบบ่ได้อีหลี เพราะว่าก็บ่ได้ติดต่อเพิ่น แม่นบ่
พูดถึงความสำคัญของยายเว่อร์เนาะ
โอ
ตอ้นอีหล่าเข้ามาใหม่ๆเนาะ
ยพี่น้องเอ้ย แม่น
ก็คือพี่เลี้ยงนั่นล่ะ
พี่เลี้ยงอย่างดีเลย
แม่น
บนเวทีเว้าอีหลีขนาดตอนมื้อเพิ่นบอกว่าจะให้อีหล่าลองย่างออกมาเอง
อืม
คือสาวน้ำยืนยังมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วตอนก้าวขาลงแต่ละขั้น
มันสูง
คือมันสูงแล้วใส่ส้นสูง ก็เลยว่าแค่เอามือให้เลาพาลงน่ะบ่เป็นหยังดอกมั้งนั่นนะ ก็คือสาวน้ำยืนยังบ่อยากให้ปล่อยเด้หม่องหั้น เพราะว่าด้วยความรองเท้ามันสูงแฮง ส้นสูงสูงแฮง ก็ยังคิดฮอดยายเว่อร์ตลอดว่า ถ้ามีเลาแบบเนาะจับมือจักหน่อยหนึ่ง
ประคอง ช่วย เป็นตัวช่วยแม่น
บ่ถึงกับประคองก็ได้ คือเอามือให้แตะ แล้วเวลาเดินก้าวลงขั้นแต่ละขั้นเหมือนก้าวลงบันไดน่ะ แต่ว่าลงเวทีน่ะ มันจะง่ายกว่า เพราะว่าส้นสูงสูงแฮงอะพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งวงเพิ่นก็บอกว่าเพื่อให้นักร้องคนอื่นยังเดินลงได้แม่นบ่ แต่ว่านักร้อง
แต่เห็นช่วงหลังๆยายเว่อร์ก็เริ่มปล่อยอีหล่าลงมาเองก็มีเนาะลางมื้อเนาะ
อีหล่าเฮาก็ นั่นแหละนั่นแหละ ก็ปล่อย หลังๆเพิ่นก็ให้ปล่อยไง เพิ่นก็ให้ปล่อยก็เลยว่า เอ้า ก็ตามนั้น แต่ก่อนหน้านี้ทั้งพาย่าง พาอันนี้ แล้วบัดตานี้ยามอยู่หน้าเวที
ลูกล้อลูกชน
ถ้าบ่มียายเว่อร์มันเป็นสิเหงาๆบ่
อา มันสิจืด แม่น
มันมีลางมื้อยายเว่อร์บ่ได้ขึ้น เห็นบ่ นอกจากลาล่วงแล้ว ลางมื้อลาวก็บ่ขึ้นเด้ พี่น้องสังเกตอยู่บ่ เออ นั่นแหละบอสโจ
เลาป่วย เออ <chuckles>
บอสโจก็เลยว่านี่ล่ะ นี่ล่ะ ดี เจ้าคือบ่ดีให้มันสุดโลดยายเว่อร์ว่าซั่นเพิ่นต่อสายแล้วตั่วมื้อนี้
อืม
เพิ่นต่อสายหายายเว่อร์แม่นบ่
มันโทรหากันหลังจากปฐมนิเทศ
พี่น้องได้เห็น แม่น
ศิลปินในวงแล้วแล้วช่วงค่ำๆนี่ล่ะเนาะ
แม่นต่อหน้าพ่อยุทธ ต่อหน้าพ่ออาทิตย์หลายคนที่อยู่นำกันแม่นบ่
อืม ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลย
แม่น มีแต่ครูบา จริงๆยายเว่อร์น่ะ บอสโจว่าเพิ่นกับความสามารถเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ได้
ความสามารถบ่ ลำก็ม่วน
ลำม่วน
ลำก็เก่ง แล้วก็เขียนกลอนลำในเรื่องตลกก็แม่นเลาเดะบัดตานี้
ลาวเก่งหลายด้านลาวสอนต่อได้แต่ว่าลาวดีบ่สุดว่าซั่น
ความสามารถเลา แม่น
บอสโจว่าเด้ ก็สินี่ละ ลาล่วงนี่ละพี่น้องเอ้ย
ครึ่งๆกลางๆบ่หรือจั่ง
คือมันมีความรู้สึกว่าแบบนี่ล่ะ
<chuckles>
เราเป็นหยังอยู่ดีๆ ข้อยอยากพักน่ะนะ
อืม
เออ เหมือนกับเรามี เราอาจจะเป็นอารมณ์ศิลปิน เราก็บ่ฮู้เนาะ ถ้าเฮาคิดว่าลางเทื่ออารมณ์ศิลปินฮอดมื้อหนึ่งก็ โอ๊ย มื้อนี้ข้อยบ่อยากขึ้นฮ้านจั่งซี้นะ
เออ
มันมีบ่
คือ
มันมีบ่
มีอยู่เดะ ความเป็นศิลปินนี่
มี คือความเป็นศิลปินมันสูงจั่งซี้บ่
แม่น
เฮาก็บ่รู้เนาะด้วยสาเหตุใด แต่ว่าบอสโจเว้าออกมา เจ้าคือบ่ดีให้มันสุดนั่นนะ คือเนี่ย คือพ่อยุทธพ่ออาทิตย์อิหยังเห็นบ่เพิ่นอยู่แม่นบ่เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ได้แล้ว แต่ว่ายายเว่อร์เลาเหมือนกับแบบมีความสามารถแบบเพียบพร้อมมาก แต่ว่าเลาเป็นหยังนั่นนะบอสโจก็บ่เข้าใจแม่นบ่พ่อยุทธก็บ่เข้าใจ
ยังครึ่งๆกลางๆอยู่เนาะ เออ
เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยัง
มันบ่สุดไปเลย บ่หัวขาดคาเนาะ ภาษาอีสานเราเนาะเออ
เออ บ่หัวขาดครับมันแม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ มัน <chuckles> สู้จนหัวขาดคาแม่น
คือสู้ชนให้มันสุด คือไปให้สุดไปให้สุดเนาะ
เออความสามารถดีปานนี้ แล้ว
คือ
มื้ออยู่สมุทรปราการเนาะ
จ้ะ
คันเป็นคนอื่นนี่คือสิบ่ยั่งเว้ย
เป็นหยัง
เอ้า มื้อเพิ่นไปหาบอสโจนั่นที่บอสโจบอกว่า บอสโจฮักหลายเดะ ฮักยายเว่อร์
แม่น
แม่น
จ้ะ
คันเป็นคนอื่นนี่บ่เอาไว้แล้วเดะ
ไห้ เดะ เป็นหยัง
แม่น ก็คือความฮักนี่ล่ะ
อ๋อ
ความฮักที่มีต่อยายเว่อร์นี่ล่ะ
อ๋อ
คันบ่ฮักปานนั้นเลาบ่เอาไว้แล้วเดะบอสโจน่ะ <clears throat> เป็นคนใจเด็ดเติบอยู่เดะ
แล้วแต่นี่เรายังบอกว่ายายเว่อร์ยังเป็นสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่
เพิ่นโทรไปมื้อนี้ยังเป็นเพชรบ้าน่แพงอยู่บ่
แม นแต่ว่ายังเป็นเพชรบ้านแพงอยู่ <laughs> ยายเว่อร์สิเปลี่ยนเป็นยายเว่อร์ยมนินทร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยายเว่อร์คือเฮามาเว้านี่เฮามีความรู้สึกว่าเฮามีความหวังเฮาจะได้เห็นยายเว่อร์อีกแม่นบ่คะ
เออ
FC ผู้ตั้งหน้าตั้งตารอคอยผู้ถามข่าว มีความรู้สึกว่า มีโอกาสเนาะเพราะว่ายายเว่อร์บอกว่าสิให้ข้อยไปมื้อใดล่ะ
แม่น
บอสโจก็เว้าว่าฮู้อยู่ฮู้ใจยายเว่อร์อยู่ ว่าเลาก็ท่าคือกัน แล้วยายเว่อร์เลาก็เว้าออกมาอีก ถ้าให้ข้อยไปข้อยก็สิไป แต่ว่าถ้าบ่ให้ข้อยไปข้อยก็บ่ไปทางอื่น แสดงว่าเลาก็ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จริงๆก่อนหน้านี้ยายเว่อร์ว่าโทรหาบอส บอสบ่รับ <laughs> เลาดัด
บ่ยายเว่อร์ <laughs> เลาดัดนิสัยกันบ่ดอกยายเว่อร์น่ะเว้าอีหลีเนาะถ้าเฮาแนมเนี่ยฮักเพิ่นก็ฮักนั่นล่ะเลาก็ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะ
นิสัย
แต่ว่าด้วยความอารมณ์ศิลปินเลาบ่จักเนาะลางมื้อหรือว่าเลามี
ก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวหลายๆอย่างก็ให้บอส
มีปัญหาส่วนตัว คืออารมณ์ศิลปินบ่จักก็จั่งให้บอสโจเพิ่นไปเคลียร์ไปหยังกัน
เป็นคนให้วงเป็นคนจัดการเรื่องภายในเขาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าเราดีใจบ่เห็นยายเว่อร์กลับมานี่
เฮาดีใจ <laughs> คืออย่างน้อยๆถึงบ่ได้พยุงอีหล่าไป
เออ
อย่างน้อยๆมีลูกรอดลูกชนได้ขึ้นไปพร้อมๆกันกับพ่อยุทธหรืออิหยังแบบเนี้ยคือมันเป็นสีสัน มันเป็นสีสันพี่น้อง มันงานบ่กล่อยงานแบบม่วนซื่นน่ะนะ คือนี่คือภาพที่เฮาเห็นมาแม่นบ่หลังๆมาก็ใช่ว่าจะบ่ม่วนม่วนพี่น้อง แต่ถ้ามียายเว่อร์อีกคน มันจะเต็ม max กว่านั้น
แม่น
แม่นบ่มันจะพีคขึ้นกว่าเดิมอะนะเฮาอยากเห็นภาพนั้นก็เลยว่ามื้อนี้อาจจะมื้อนี้มีข่าวดีเนาะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีในฤดูกาลหน้าแม่นบ่
แม่น ถือว่าข่าวดีแม่น แม่น
ส่วนจะเป็นจั่งใดหรือจั่งใดก็ติดตามกันต่อไป
แต่ว่า
พี่น้องคิดว่าจั่งใดถ้ายายเว่อร์กลับมาเอาพี่น้องคิดว่าจั่งใดพี่น้องดีใจ พี่น้องเห็นด้วย พี่น้อง พี่น้องมีความรู้สึกจั่งใด เอาจั่งซี้เนาะ ถามความรู้สึกของพี่น้อง ถ้ายายเว่อร์ได้กลับมาอีหลี พี่น้องมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจเนาะ ส่วนจะเป็นจั่งใด จะมาหรือบ่มาอีหลีหรือจั่งใดนั่น แต่ว่ามานี่ว่าแม่น 90 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้องตอนนี้เนาะ
ตัวพ่อยุทธ
ฮะ
ลาวก็ว่า คันโตว่างก็มาเลยมาคุยงานกัน
มาเลย
98% แล้วตัว
99 แล้วบ่ ทางนี้ 99 เปอร์เซ็นต์แล้วว่าซั่น สาวน้ำยืนก็ว่าลาวก็มานั่นแหละพี่น้อง จั่งใดลาวก็ต้องมาเนาะพี่น้อง พี่น้องคิดคือสาวน้ำยืน เอ้า ให้พี่น้องพิมพ์ก็ได้เนาะ ตกลงยายเว่อร์มาหรือบ่มาพี่น้อง เอ้า แต่ว่ามือกล้องว่า 98 เปอร์เซ็นต์มาแน่นอน
98 แล้วล่ะ แม่น เพราะว่าบอสโจก็สิไปมินิ
จ้ะ
แต่ว่าพ่อยุทธว่า
พ่อยุทธพ่ออาทิตย์อยู่โดมเบิด
คันว่างก็มาเลย
ถ้าว่างโตก็เข้ามาคุยงานเลย
ก็คือ
ก็บ่ฮู้ล่ะอารมณ์ศิลปิน
มันต้องเตรียมงานใหม่อะเนาะ
หาลาวนอนคืนนี่สะเดิดตื่นขึ้น ข้อยบ่ไปแล้วเด้อมื้ออื่น หาลาวว่า
อาจจะเปลี่ยนนามสกุลบ่ ยายเว่อร์เพชรนอนเพลินจั่งซี้บ่
หาลาวเป็นยายเว่อร์เพชรนอนเพลินสิว่า อันนี้เว้าเล่นเด้อพี่น้องอะ
โอกาสมาแล้วเออ
โอกาสถือว่าคิดว่าดีใจดีใจ
ด้วยความฮักความแพงนั่นล่ะ
พี่น้องก็เลยเอามาเว้าซะดึกๆ เพิ่งกลับมาจากน้ำยืนเด้นี่ กลับมาฮอดดึกๆ ก็เว้าดึกๆ นี่ล่ะเนาะ
มาส่งข่าวกันเนาะว่าบอสโจต่อสายตรงถึงยายเว่อร์แล้ว
จ้ะ จ้ะ
เออ แล้วก็ยายเว่อร์ก็อยากมานั่นล่ะ แต่ว่าบอสว่า
ก็ว่าแม่นมานั่นล่ะพี่น้อง
ข้อยสิไป เออ ข้อยสิไปมินิ บอสว่าแต่ว่าพ่อยุทธว่ามาเลยมาคุยงานกัน
ก็ มาคุยงานกันเลยแม่นบ่
ก็ยังเป็นเพชรบ้านแพงคือเก่าล่ะยายเว่อร์เนาะ
มาเนาะพี่น้องเนาะ ตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะ มาเนาะ ถ้ามื้ออื่นเห็นลาวอยู่โดมก็แสดงว่าฤดูกาลหน้าได้พ้อยายเว่อร์อีกแน่นอนเนาะ
แม่น
จ้ะ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะ
เรื่องอื่น เรื่อง
จ้ะ
ปัญหาอิหยังก็เดี๋ยวให้บอสโจไปเคลียร์กันเนาะ
โอ้เพิ่นสิไปเคลียร์กันเองดอก
ให้เคลียร์กัน เฮาเอาความสามารถ เฮาเอาความม่วนนี่นะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วม่วนน่ะเห็นลาวนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เออ
ลาวเว้ากันแฮงเนาะ
อืม
สันดอน สันดอนอยู่พู้น
ก็คือ คนฮัก คนแพง คนแค้นกันมันก็ต้องแนวนั้นล่ะเนาะ
เว้ากันแฮงแฮง
เออ เพราะว่าลางเทื่อคนฮักกันนี่สิไปเว้าอ่อนเว้าหวาน
ลาวเว้ากันแฮงแฮง
เฮ็ดผิดสิไปเว้าอ่อนเว้าหวาน
ก็คืออ้ายคือน้องคุยกันแบบนั้นล่ะ
แม่นแม่นคุยกัน
โตเปลี่ยนยังว่าซั่น เอ้า
ถ้าเพลียก็เพลียเนาะ
พัว
เป็นตาซังอีหลีเลย อยากไปก็ไปแต่เนาะเลานะเออ
บ่ฮักลาวนั่นล่ะ จั่งเว้าแบบนี้ ฮักลาวนั่นล่ะ
แม่น
เฮาก็ฮัก
ก็ฮักแม่น
เฮาก็อยากเห็นลาวกลับมา พี่น้องสาวน้ำยืนก็อยากเห็น
อันนี้ก็
ลาวกลับมาคือกัน
ถ้าเห็นก็ทักกันประจำ เพิ่นว่าเบิ่งคลิปสาวน้ำยืนประจำแม่นบ่
แม
เบิ่งค่ลิปเอาไปพัฒนา
น
เพิ่นว่า เพิ่นเว้าดีเด้
แม่น
เพิ่นเว้ายามเว้ากับสาวน้ำยืน
ยามเฮาถ่ายตลกน่ะ ลาวดีใจ
เออ
ลาวบอกว่าลาวดีใจ
แม่น
เพราะว่าลาวได้กลับมาย้อนเบิ่งตัวลาวกับทีมงาน ว่าเล่นมื้อใดมันพลาดหม่องใด มันอิหยังสิได้เพิ่มขึ้น กะลางเทื่อเฮาก็เลยถ่ายคลิปตลกมาให้พี่น้องเบิ่งนำน่ะนะคะ อ่ะ ดีใจค่ะพี่น้องคะ ถ้ายายเว่อร์กลับมาแบบนี้ก็ดีใจ กลับเนาะค่ะเนาะ กลับมาแน่นอนแม่นบ่พี่น้องว่า
กลับตั๋ว เพชรบ้านแพงบ่แฮงแล้วล่ะเรา
จั่งใดก็เพชรบ้านแพงบ่แฮงแล้วล่ะไปถ้าว่าซั่นพี่น้องค่ะขอบคุณ
เออ เอามาส่งข่าวกันเนาะ
ค่ะขอบคุณที่ติดตาม
ดึกแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ
จ้ะขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ซอยแชร์คลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดีบ่ มีคนนั่งเว้านำนี่
<laughs>
พี่น้องว่าดีบ่นี่ <laughs>
พี่น้องเอ้ยเราบ่ให้สาวน้ำยืนลอดสายตาไปไสเลย <laughs> ว่าสิลอยไปไสก็บ่ได้ไปเดะนี่ <chuckles>